สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปอัปเดตข่าวสารการรบกันระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนในวันที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ของการรุกรานจากกองทัพรัสเซียกันอย่างต่อเนื่องเลยครับซึ่งในขณะนี้กองทัพรัสเซียได้เริ่มจัดตั้งกองกำลังอาสาสมัครเพื่อต่อสู้กับการรุกข้ามพรมแดนของยูเครนในแคว้นครูดพวกเขาพยายามที่จะไม่ส่งกองกำลังขนาดใหญ่ที่อยู่ในยูเครนมาปกป้องพื้นที่แห่งนี้แต่อย่างใดครับโดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผู้ว่าการรัฐคูดได้กล่าวว่ารัสเซียกำลังจัดตั้งกองกำลังสำรองพวกเขาจะใช้ทหารอาสาสมัครสำหรับการปกป้องดินแดนซึ่งไม่เพียงแต่เฉพาะในแคว้นครูดเท่านั้นแต่ว่าที่แคว้นเบโกรอดของรัสเซียก็กำลังดำเนินการเช่นเดียวกันด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ดูเหมือนว่าการรุกคืบของยูเครนในแคว้นคูดเฟสแรกจะจบลงแล้วมีรายงานว่ายูเครนสามารถยึดหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองซูจาส่วนกองทัพรัสเซียก็มีข่าวว่าสามารถยึดหมู่บ้านอูลานอกซึ่งอยู่ติดกับเมืองซุจาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้กลับคืนมาได้เช่นกัน ในขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียยังคงเดินหน้าโจมตีเมืองโปครอฟซึ่งเป็นเมืองในภูมิภาคโดเนตของยูเครนเมืองแห่งนี้ตกเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาตั้งแต่ยึดเมืองอาฟดีอิฟกาได้กองทัพรัสเซียได้ขยายพื้นที่เป็นแนวยาวประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรไปทางทิศตะวันตกของเมืองอาฟดีอิฟกาและพวกเขาอยู่ห่างจากชานเมืองโปครอฟไปประมาณ แปด กิโลเมตรเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามการสู้รบกันที่เมืองนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีข่าวว่ากองทัพรัสเซียบุกไม่ขึ้นมา สองสาม วันแล้วและกองทัพยูเครนก็สามารถยึดรถถังแบบ ที เจ็ดสิบสอง ของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ของเมืองโปคอฟได้อีกด้วยครับ ต่อมานะครับสำหรับการรบกันในพื้นที่ของเมืองชาชีพยาก็พบว่าทหารยูเครนพยายามที่จะต่อสู้กับกองทัพรัสเซียอย่างเต็มที่ในจุดนี้กองทัพรัสเซียก็บุกไม่เข้ามาหลายวันแล้วเช่นกันครับยูเครนได้อาศัยความได้เปรียบในที่ตั้งของตนที่อยู่บนเนินสูงระดมยิงปืนใหญ่ใส่ทหารรัสเซียนอกจากนี้ยูเครนยังมีแนวแม่น้ำขวางกั้นทำให้กองทัพรัสเซียไม่สามารถเข้าประชิดชานเมืองได้ในจุดนี้ก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนสู้ต่อไปเพราะว่าทั้งเมืองชาชิปยาและเมืองโปรคอฟก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญมากสำหรับยูเครนครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมก็พบว่ายูเครนนั้นได้ใช้เรือโดรนโจมตีฐานทัพเรือของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของโนโวรอซีสซึ่งในจุดนี้ก็เป็นอู่เรือของกองเรือทะเลดำรัสเซียนะครับแต่ก่อนนั้นกองเรือทะเลดำก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ของเซวัสโตโปแต่ว่าก็ต้องหนีจากโดรนของยูเครนมาประจำการในจุดที่ไกลขึ้นแต่ก็เท่านั้นล่ะครับคุณผู้ชมกองทัพยูเครนก็ยังคงสามารถส่งโดรนน้ำเข้ามาโจมตีได้อยู่ดีครับ ต่อมานะครับก็พบว่ายูเครนได้พยายามพัฒนาโดรนรุ่นใหม่ออกมา เป็นโดรนที่สามารถติดตั้งปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดเล็กได้ อันนี้น่าจะเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ จากภาพการทดลองจะเห็นได้ว่าจังหวะการยิงของปืนนิ่งพอสมควร ซึ่งก็น่าจะมีระบบควบคุมแบบ Stabilizer ด้วย ส่วนภารกิจของโดรนชนิดนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด อาจจะเอาไว้จัดการกับโดรนของรัสเซียเป็นหลัก หรือไม่ก็เอาไว้ลาดตระเวน และสามารถยิงใส่ฐานราบของรัสเซียได้ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันต่อเลยนะครับ ซึ่งพบว่ากองพลจู่โจมที่ เก้าสิบสอง ของยูเครน สามารถทำลายรถถังของกองทัพรัสเซียได้จำนวน หนึ่ง คัน ยานเกราะแบบ บี เอ็ม พี ได้จำนวน สอง คัน และปืนใหญ่อัตราจรแบบ สอง เอส สาม ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ได้อีกจำนวน หนึ่ง ระบบนอกจากนี้หน่วยทหารราบหลายหน่วย และยานพาหนะจำนวนมากของกองทัพรัสเซียก็ถูกโจมตีด้วยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ หก กันยายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย ยานเกราะ เก้า คัน รถขนส่งทางการทหาร เจ็ดสิบสอง คัน รถถัง เจ็ด คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบ กระบอก โดรน เจ็ดสิบสี่ ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่ง ระบบ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับ ส่วนข่าวต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีของยูเครนกันบ้างนะครับโดยอังกฤษนั้นได้ประกาศว่าจะมอบขีปนาวุธอเนกประสงค์แบบ แอล เอ็ม เอ็ม จำนวน หกร้อยห้าสิบ ลูก คิดเป็นมูลค่า สองร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับยูเครนครับ เดี๋ยวตรงนี้แอดมินขอเล่าถึงขีปนาวุธแบบ แอล เอ็ม เอ็ม กันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้มันสามารถยิงจากแท่นยิงต่างๆได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแท่นยิงที่ติดตั้งเอาไว้บนรถ หรือว่าบนอากาศยาน แม้กระทั่งเรือรบก็สามารถติดตั้งได้นะครับ แต่ว่าในยูเครนแอดมินก็เห็นติดตั้งเอาไว้บนรถกระบะ เอาไว้ยิงโดรนของรัสเซีย นอกจากนี้ยังสามารถยิงเป้าหมายทางภาคพื้นดินได้ พวกมันนำวิถีด้วยเลเซอร์ มีระยะยิงไกลสุดอยู่ที่ หก กิโลเมตรครับ ถือว่าเป็นอาวุธอเนกประสงค์ มีราคาไม่แพง แต่ว่ามีความแม่นยำสูง สามารถใช้ในเมืองได้เป็นอย่างดีเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ